สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน VIP นะคะ เช้าบ่ายประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 35 36 38 39 60 61 63 65 68 ถ้าเป็น 5 ก็ 50 51 53 เนาะ80 81 83 เด้อ85 86 จับคู่ก็ 36 63 58 85 68 86 35 53 เนาะ360 356 468 หรือ 682 หรือจะ 135 ก็ได้เด้อ357 ก็ได้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไป VIP บ่าย 1 กับ 3 5 กับ 7 10 ก่อนนะ 10 11 13 15 17 19 70 71 73 75 79 135 579 357 517 จับคู่ก็ 13 31 15 51 17 71 37 73 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมเช้ากับบ่ายซื้อด้วยกันเด้อจับคู่ซื้อนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนนะ สวัสดีค่ะ